เรียกมันออกมาเรียกมันออกมา
เรียกมันอ่ะ ได้เรียกมันออกมานะ
อยู่ตรงไหนดีอะ
<laughs> เรียกมันออกมา
เรียกมันออกมาเลย
อุ้ยมาแล้วมี ลงมาแล้ว
เออ เว้ย
เข้ามาเลย อืมอืมอืม
เออ
โอ้ยโอ้โหมันช้านานกันแล้วเนี่ย
เออ เออ เออ
ฮะมาทำอะไรอ่ะโอ้ย
เออ
ไอ้ไอ้โอ้ย
เออ
เฮ้ยปล่อยสมุนเนาะปล่อยสมุนเนาะ
เออ นี่สมุนกะทิแล้วก็ ดองแล้วนะเอาจริงอ่ะ
เออ บังได้บังได้บังได้
เฮ้ยโอ้โหมันมาหาหมีปะปิ
โอ้ย เอาไปมั่งไปมั่งแบ่งกันแบ่งกัน
โอเค พี่สีเหลืองต้านพิษนะถ้าพี่จะใช้อ่ะน่าจะดีอยู่นะ
ยุ่งอะไรมึงเนี่ย นั่นแหละเม
ยาเหลืองอ่ะ
นี่นี่ โจโจ
เฮ้ยโหไม่โดนปีมันมีตัวเล็กมานะ
เออ
โอเค มีจัดการตัวเล็กให้
เอ้ย เอ้ย
เปียกไป
ได้เลย โอ้ยโอ้ย นี่นี่นี่
นี
โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ่
่ นี เอ้ย เอ้ยมันมา
โอเค
เออ
โอ้โจโจ
เออ นี่ใส่พลังมั่วซั่วใส่พลังมั่วซั่วไปเลย
นี่เนี่ย
เอ้ยตัวเล็ก
ปราณอาคี
ไอตัวเล็กมีตัวเล็ก
โอเคมิ
โอ้ย
ได้ตัวเล็กก่อน
โหตัวเล็กพวกนี้แม่งตายยากอยู่นะเฮ้ยมันเอามีเหรอ
ได้เวลามีอะไร
โอ้โหไม่บอกเลย
กำลังตีตัวเล็กยังเมามันอยู่
<laughs> โอเค
เข้ามาตัวโต โอ้ย ฟัน นี่ ไอ้ไอ้ไอ้
เออ
เออเออ
easy ว่ะ easy easy มาก
ก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่
จริงนะ
แพ้เฉยกับเผ็ดโอ้ยสบาย
เรามีไม่มีอะไรที่ใช้เผ็ดเลย
เก็บตามเลย กระดาษนี้ไง
เอามาทำพิเผ็ดเหรอเนี่ยอ๋อโอเค
ใช่ต่อไงแล้วต่อเนื่องไง
จัดมา ฆ่าซ้ำฆ่าซากตายแล้วตายเล่าบอกเลย
มันบอก โอ้มาอีกมาอีก ลงมา
เฮ้ยพี่ขอกินน้ำแป๊บนึงนะ พี่ซื้อไปก่อน
ได้เลย นี่ ไอ้ไอ้ นี่
ไม่อยากลองบูท อุ้ยไอตัวเล็ก
ย่า
อืม
อากีใส่อย่างนั้นเลย
อุ้ยโอ้โหแม่งห
โอ้
นีพลังบูทมี
ย
เฮ้ยโอ้โหมันตุดหลบเอ้า
พันศึกษา
เจอปักษาปีเขาเออเออ เออ ขออนุญาตกินยาดื่มน้ำแป๊บหนึ่ง
วิ่ง เฮ้ยปานอัศนี โอ้โห เออ โจโจโจ โอ้ย โดนทุกอย่างโดนทุกอย่าง
เออ
เข้ามาเข้ามา
เอ้ยพลังหมดเออตายซะไอ้หนู
นี่
โอ้พี่สู้เดียวเลย
นี่นี่นี่
<laughs> เอา
มาเจอกันดี นี่จื้อจื้อ เออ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 
เอ้ยไม่โดนโดนแต่หลัง <laughs> โดนอะไรก็ไม่รู้
เออนี่ นี่นี่ นี่นี่นี่
โอ๊ะโอ๊ะอะไรวะมันกี้เหรออ๋อตัวนี้
ใช่
ตัวลูกมันปิ
นี่เป็นไงพันปักษาโอ้ยโอ้ยโอ้ย ลูกเหรอลูกเหรอ นี่นี่นี่
โอ๊ะ เอาอยู่นี่เหรอเนี่ย
มันโดนไปหาพี่แล้ว
เออขอกินยาขอกินยาแป๊บขอกินยาแป๊บ
ชาร์จเลยชาร์จเลย แอง นี่นี่โอ้ย โอ้ยชาร์จแล้วชาร์จแล้วนะชาร์จแล้วนะโอ้ยไปไม่ถึง
มีอยากชาร์จบ้างอ่ะ เอ้ยไปแก
โอ้ย สุดยอดเลยมิ นี่
เย้า ค่อยเก่ง
กับ2,000ไป
<laughs>
<laughs> ต่อเนื่องไง เองกินอาหารหน่อยมีความสดชื่น
Can't waste food. Can't waste food.
ศพสามกำลังตามมาแล้ว
จริง
เข้ามาเลยไอ้หนู
<laughs> กด easy
โจ
เอาหูไม่โดนตูดมันหลุยตูดมันหลุย
แทง
ปักกี้อะของห่างตัวเองค่ะน้องไม่เอาไม่เอาไม่เอา พี่ลูกมา
นี่
จัดการให้ โอ้โห
โจโจโจ
โอ้
โอ้ย
จัดการลูกให้อีกตัวหนึ่งโอเค
จัดการมาไหม เออบอกได้
พี่เก่งมาก
อย่า
โอ้
โอ้ย
แม่งไอ้อ้วนเนี่ย
เอ้ย เออเออเออ
เฮ้ยตัวเล็กมาอีกแล้ว
นี่
โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้กินเหรอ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  ฟันฟันต่อไม่สนอุ้ย
อย่าไปสนใจมัน
ไม่เคยสนอยู่แล้วไม่เคยสนอยู่แล้ว
เออกระโดดไปเรื่อยๆแล้วมีกระโดดหามันปะเนี่ยไม่ได้บอกด้วย
อืม อืมอืมอืมเฮ้ยจนมุมแล้วดิจนมุมแล้วดิจะทำอะไรได้เฮ้ยมันหนีมันหนี อ้าไม่ถึง โจะโจะ
พี่ไม่ตีมีปีไม่เจ็บเลยใช่ปะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ นี่นะ
เอามันมานี่หน่อยมันอยู่ไกลจังวะ
โอ้ยเอาลูกลูก
เฮ้ยตัวเล็กมาปีอือหือ
เอาลูกลูก
อือหือ เออ
อ้า
แม่งกรีด
กินใส่เหรอกินใส่เหรอ นี่นี่นี่ โอ้ย นี่แน่ ว้าว เฮ้ยมีกอดพอยซัน
ไม่กลัว
ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
ทำอะไรไม่ได้หรอก
เออ แล้วก็ติดเปียกกั้นเหมือนกัน
<laughs>
นี่นี่นี่
ตัวลุงมาอีกปะเนี่ย
นี่นี่นี่ เจ็บไปดิเจ็บไปดิ มีฆ่ามันมันจะตายแล้ว
ขอข้ามัน
มีฆ่ามันอีกทีนึงเออ้
ปั๊ม เย ฮ่าฮ่าฮ่ามันมากมันมากมันมาก
เราก็โดนแล้วแบบนี้
<laughs> เหลือกี่อัน
เหลืออีกสอง ไหนทางซ้ายอยู่ทางไหน ต่อเนื่อง เอาแบบจุกๆไปเลย
มันจัดมันจัด
ตัวละ5 รอบแบบนี้แมงมุมติดเชื้อก็ต้อง5 รอบแบบนี้
โอ้โหไอตัวนั้นอะไม่เครียดตายแล้วเลย
นี่แน่นี่แน่
<laughs> ไอตัวนั้นไม่รู้ทำไงเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
มีค่าตัวนี้ให้ พี่ก็ไป
โอ้ยโอเค
หมดแล้วโอเค ไปเลยปีพี่สู้เลย
รอ
มีชาร์จ
เพราะเขาติดตีเบาอยู่
ปั๊มเข้าไปเป็นไงนะ
โจะโจะโจะ โจะโจะ
เออปั๊ม
นี่ นี่
ปั๊มตัวเล็กมา
โอ้เออเออ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่งโดนตบ
ไอ้การ์ตูนแล้วเนี่ย
ตายหมดเลยโอเคมีปอสพลังมีปอสพลังมีปอสเลยวะ
มีฟอนต์มันเลยมีฟอนต์มัน
ปัง
<laughs> มันติดอ่ะ
บัม
<laughs> มันติด
บัม บัมแล้วมันมาหาพี่ไงเออเป็นยังไงเรา
อุ้ยอุ้ยมาอย่างเท่อย่างเท่อย่างเท่
เออไปไหนอีกไอ้หนู
โอ้ยโอ้ย
มันจะมาหาพี่แล้วพี่
นี่แทงไม่โดน
กลัว โอ้โหตัวเล็กอย่างเงี้ย
โอ้ยกรีดทำไมกรีดทำไม ไม่ชอบให้กรีด โอ้ย นี่นี่ นี
ตายสักที่เธอขอร้อง
โอ้ยโอ้ยเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเอาใช่ไหม
มีปล่อยพลังอีก
นี่ ไปไปไปมัน
บัม
ไหว
เอามันหนี
เออ เออเลย
มีปล่อยพลังอีกมันมาพี่มา
ไปแต่มันไปแต่มัน
เออ
โจะ
เออ
นี่นี่นี่
เย่ easy easy ว่ะ
ก็ easy เลย
easy รอบนี้ไม่ได้เติมยาเลยมั้งเนี่ยรู้สึก
เอาว่ะ
เฮ้ย easy เกิน
โทษเกินไป
คาถามีใกล้หมดพลังแล้วนะคะ
ได้เลยอีกรอบนึงน่าจะพอได้ใช่ไหม
พี่ จะเป็นแม่มดที่ไม่มีพลังแล้วนะพี่
งั้นมันก็ อันใช้ที่มีนั่นแหละ
โอเค
<laughs> รอบสุดท้าย
ใช้พลังโอ้เดี๋ยวให้ปีเล่นไปก่อนกัน
นี่แน่
ใช้พลัง
นี่นี่นี่
ปั๊ม
นี่นี่นี่
เฮ้ยลูกมาปี โอ้
อ๋อนี่นี่นี่ โอ้ โห
โอเคตัวเล็กตาย เออเฮ้ยกรีดอีกแล้วโอ้โหไม่ตายละมาใหม่แก
เออ
ปีลองตัวเล็กมาหาปี
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยมาโดนลุม
เมียตัวใหญ่ มีตาตัวเล็กให้
อิชอิชเอาทุกตัวเลยเอาทุกตัวเลย
โอเค อ่ะ
เปิดมาเลย
อ่ะเอื้อ
เออ
เดี๋ยวเอาเพื่อนด้วยใช่ไหม
ใช่เอามีด้วยเออ
โอ้มีแล้ว
เข้าไปเลย เออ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  เออ นี่ หลังแอนเลยนะหลังแอนเลยนะ
เออ
มาถึงเขาเนี่ยหลังแอนเลยนะ
เฮ้ยมันมาหาหมีแบบนี้
แบ่งแบ่งกันแบ่งกัน
พลังหมด โอ้พลังหมดอะดิ
เออเออเออ นี่แน่ โอ
โอ้โหตัวเล็กใหม่แล้ว
้ อืมอืมอืม โอ้ย
โอ้โหแล้วตัวเล็กไม่เอาแต่บีนะเป็นไรเนี่ยฮะ
หมดแม่ ผมไม่เก่งอ่ะ
ไม่ใช่ตัวเล็กสินะ
<laughs> เออเออ โอ้ยโอ้ยเขามองไม่เห็นเขามองไม่เห็นนัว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  มันเกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> นี่นี่
พลังหมด
นี่ เอ้ยอ้าว
ไหนซื้อ
เอาตายแล้วเหรอ
อะไร
<laughs>
สวัสดีคุณวี่อยู่โคตรฟัน
เราก็เก่งว่ะเว้ย
จริง
ป่ะราคาต้องกลับแล้วเพราะก่อนจะพังแล้ว
โอเค
<laughs> ห้ารอบนี้เต็มที่แล้ว
อาวุธพังของจริงพี่ เออได้ 5 รอบอ่ะอาวุธเนี่ย
<laughs> เห็นถ้าได้ของแบบ
สุดยอด
อื้อฟู่แล้ว
จริงนะ
ไปต่อตะกะตุยต่อ